รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับพี่เฮนรี่
สวัสดีครับปอครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru นะครับ รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคน เพราะเราจะช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
พบกับเราสองคนได้เป็นประจำนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง สาม SD ช่อง ยี่สิบแปด แห่งนี้ครับ และเป็นประจำกันทุกสัปดาห์สำหรับช่วงแรกของรายการ
ใช่ครับ
Movie Guru ของเราก็คือช่วง Movie Guru Focus ครับ
โอ้โห พูดถึงช่วงนี้นะปอ อุณหภูมิบ้านเมืองเรานี่มันร้อนจัดจริง ๆ นะครับ และขนาดผ่านสงกรานต์มาแล้วเนี่ยนะฮะร้อน
โอ้ถือว่าเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของปีก็ได้ได้ครับพี่ในช่วงนี้ก็คือช่วงร้อนๆเนี่ยพี่เฮนรี่มีหนังอะไรมาโฟกัสให้กับเราบ้างครับ
ใช่ นึกสภาพหลับตา ฟองน้ำตัวปานกลาง สี่เหลี่ยม
อือฮึ
SpongeBob เรามีการ์ตูนแอนิเมชันมาฝากวันนี้นะครับ ในช่วง Movie Guru Focus เป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The SpongeBob Movie Sponge Out of Water ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าฟองน้ำสีเหลืองเนี่ยมันเคยเป็นการ์ตูนในทีวีมาก่อนนะครับผมเคย่ดูนะตอน
ใช ถูก เป็นการ์ตูนที่โด่งดังมากในอเมริกาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทางช่อง Nickelodeon กับ Paramount
อือฮึ
แล้วจนทำเป็นแอนิเมชันที่มีชื่อว่า The SpongeBob Movie ในภาคแรกเนี่ยโด่งดังมาก เป็นเรื่องราวของเจ้า SpongeBob SquarePants เนี่ย เจ้าฟองน้ำสีเหลืองสี่เหลี่ยมเนี่ย
ก็คือตรงตามภาษาอังกฤษเป๊ะๆเลย
โป๊ะเชะเลยเนี่ย แล้วก็อยู่ในเมืองใต้บาดาลชื่อว่า Bikini Bottoms กับผองเพื่อน
ครับผม อือฮึ
แล้วก็มีสูตรอาหารสุดเด็ดมากที่ทุกคนกินแล้วบอกว่ายกนิ้วให้เลย ก็เรียกว่า Krabby Burger หรือเบอร์เกอร์เนื้อปูนั่นแหละ
เบอร์เกอร์เนื้อปู
แล้วสูตรเนี่ย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
หายไปโดนขโมยไป เพราะฉะนั้นพระเอกของเราซูเปอร์ฮีโร่ของเราก็คือ SpongeBob เนี่ยกับผองเพื่อนก็ต้องขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อตามหาสูตรลับ
สำหรับการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าครับว่ามันคุ้มค่ากับคนที่ได้เข้าไปดูในโรงหนังขนาดไหน
ใช่ครับ ขนาดไหนฮะ
เพราะว่าการถ่ายทำของเขาเนี่ยมีทั้งสองมิติและสามมิติอยู่ในเรื่องเดียวกัน
อ๋อเออแล้วมันยังไง
อ้าวพี่เฮนรี่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับตอนที่สปอนบ๊อบอยู่ใต้น้ำเนี่ยเป็นภาพยนตร์สองมิติ
อ๋อ
พอมาตามหาสูตรลับอาหารเนี่ยขึ้นมาจากน้ำปั๊บเป็นสามมิติทันทีเลย
โอ้
เพราะฉะนั้นถือว่าคุ้มค่าจริงครับพี่เฮนรี่
ไม่รีรอละ The SpongeBob Movie Sponge Out of Water นะครับ คุณผู้ชมเป็นหนังที่น่าดูประจำสัปดาห์นี้ขอขอบคุณ Motion by Tune Insurance ครับ ช่วง Movie Guru Focus สนับสนุนโดย Motion by Tune Insurance
In a sonar scan of the ocean floor, scientists recorded a sound never before heard by human ears.
Make it stop! From Paramount Animation and Nickelodeon Movies.
Who wants Krabby Patty? The secret Krabby Patty formula! It's gone!
Without it, there will be a breakdown of social order! Welcome to the apocalypse. I hope you like leather. To save their world,
I smell Krabby Patties!
The surface.
Come on, team!
They must come to ours.
What is this place?
Whoa!
Cotton candy.
If you ate all that, you'd have enough energy to run around the whole world!
Yeah, when is this sugar gonna wear off?
In two thousand fifteen.
Krabby Patties!
What are you doing with me formula? You mean me formula?
It happens when I'm nervous.
The only way to stop a supervillain
Let's take him down.
Is to become superheroes.
SpongeBob!
I'm seeing a bright light.
Is this better?
Much. Thank you.
The SpongeBob Movie, Sponge Out of Water.
เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงเรื่องที่สองที่เราจะแนะนำกันวันนี้นะครับสำหรับบรรยากาศแบบนี้ก็ทำให้ผมชวนนึกถึงที่เย็นๆบรรยากาศดีๆเป็นภูเขาเป็นป่าไม้
ใช่ เริ่มสูดโอโซนเข้าจมูกพี่
โอโซนเยอะๆระดับเยอะๆของโลกวันนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์ไทยครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพยนตร์ไทยเป็นหนังรัก
ใช่
ที่ยกกองถ่ายกันไปถ่ายทำถึงจังหวัดเชียงราย
อ๋อ
ซึ่งมันต้องมีอะไรทำไมเขาต้องไปเชียงรายกัน
หนังเรื่องนี้ก่อนมีชื่อว่าสี่เศร้าและมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Love Is เป็นภาพยนตร์ที่มีการยกกองเนี่ยไปถ่ายทำที่ดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายนะปอ
ครับผม
และเป็นการร่วมมือของทางจังหวัดเชียงรายพร้อมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ก็คือร่วมมือกันทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ
โครงการ Unseen เชียงรายเนี่ยแหละแต่เนื้อหาสาระนั้นจะพูดถึงเรื่องราวของความรักความสมหวังและการเสียสละและที่เขาบอกว่ารักแท้ไม่ได้มีไว้เพื่อครอบครองแต่มีไว้เพื่อให้นั่นเลย
สำหรับเรื่องสี่เศร้านะครับก็จะมีนักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตาของเราชาวช่องสามอยู่คนหนึ่งเพียรี่มีน้องเต้ยพงศกรนะครับจากเรื่อง
บางระจัน
นี่โด่งดังมากแล้วก็มีนักแสดงสาวน้องฟางนะครับจากวงเฟฟางแก้วมาร่วมแสดงด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับผมว่าเราไปติดตามชมตัวอย่างหนังของสี่เศร้ากันเลยดีกว่านะครับว่าจะน่าสนใจขนาดไหนครับ
เอาเว้ยโตขึ้นเราอยากเป็นครู
เราอะอยากเป็นเจ้าของไร่ชาทั้งหุบเขาเลย
โอ้โหเอาคนเดียวทั้งหุบเขาเลยเหรอ
งั้นแบ่งให้ฉิงครึ่งหนึ่ง
休息室，请于老师到休息室。
สวัสดีครับผู้ใหญ่ ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ คือผมจะขอชิงแต่งงาน
เลิกเล่นโทรศัพท์สักแป๊บได้ไหมติดสักขนาดเนี้ยจะมาอยู่บนดอยได้ไง
อยู่ได้สิ และยิ่งมีอาฉิงอยู่ด้วย ยิ่งโอเคเลย
อาฉิงเนี่ยนะ รู้ว่าแกรักเขามาก แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือรักของแกเนี่ยมันคืออะไร
เป็นไงบ้างเว้ย
ดีเพิ่งกลับมาจากเมืองจีนเดือนกว่าๆเอง ขอถ่ายรูปคู่ก่อนนะครับ
อิจฉา
ก็นี่นิดหน่อยอ่ะ
ชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะกำหนดหนทางได้
ครูหนุ่มชนนี่เหรอ กำหนดได้
อาชิงอยู่ไหนอะ อาชิงอยู่ไหนอาชิง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หนูจะขอดูแลกมลไปตลอดชีวิตค่ะ ลองมาเป็นแบบกมลดูบ้างไหม จะได้รู้ว่ามันรู้สึกยังไง
问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心越真，我的爱
ยังไงมันก็ไม่หายเว้ย
越真，越灵代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？
ปอครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือช่วง Movie Guru Spotlight นะครับ วันนี้เราจะเอา Spotlight ไปส่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอวสานหงสาครับปอ
สำหรับหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอวสานหงสานะครับเป็นงานสร้างของท่านมุ้ยหรือว่าหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับที่ประสบความสำเร็จอย่างมากกับภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยเรื่องสุริโยไทยเนี่ยพี่เฮนรี่ดังทั้งในประเทศไทยและเป็นดังไกลถึงฮอลลีวูดเลยนะครับพี่
ใช่ขนาดเชื้อเชิญเอาฟรานซิสฟอร์ดคอปโปล่าเนี่ยมาทำฉบับฮอลลีวูดเลยนะ
อืม
แต่กลับมาเรื่องคำว่าตำนานดีกว่าตำนานเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าท่านมุ้ยนี่ใช้การอุทิศตนเนี่ยมากกว่า
ครับผม
สิบสี่ ปีเลยนะฮะ เดิมทีเนี่ยท่านวางแผนไว้ว่าจะมีแค่ สาม ภาคแต่ว่าโดยเนื้อหาสาระของหนังที่มีคุณค่าให้คนไทยเนี่ยได้เรียนรู้
ครับ
ก็เลยไปถึงภาคที่ หก ซึ่งบอกว่าเป็นการปิดตำนานอย่างสมบูรณ์แบบแล้วล่ะ
ก็เพื่อความสมบูรณ์ของในเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยให้ชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องของเทคนิคการถ่ายทำต่างๆขอยอมรับว่าท่านมุ้ยท่านเต็มที่มาก
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ให้เวลากับเรื่องนี้มากเพราะถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทรงคุณค่าของแผ่นดินไทยอีกหนึ่งเรื่องเลยครับ
ถูก ใช่ครับ แล้วนอกเหนือจากนี้อย่างที่เราสองคนพูดกันหลังกล้องเมื่อกี้ว่า โอ้โห ดารานี่มากมายทีเดียวนะ
โอ้ยก็ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคหกคิดดูขนกันมาหมดเลยนักแสดงคุณภาพทั้งนั้นเลยแต่สำหรับอวสานหงสารอบนี้เนี่ยก็ยังมีนักแสดงนำตัวหลักๆเนี่ยยังกลับมาสานตำนานกันต่อ
ใช่ ทั่วฟ้าเมืองไทย ใช่
และที่สำคัญได้เพิ่มนักแสดงคุณภาพเข้ามาอีก
อ่ะยกตัวอย่างสองท่านอันหนิงนิรุตสิริจันยา อาสอาดเปียบพงสาร
ไม่ต้องห่วงเลยครับสองคนนี้
สองคนนี้เป็นคีย์
เป็นคีย์ในเรื่อง
การวางแผนตีตองอู ของกองทัพอโยธยา
นี่ไง
ไม่รอละเราสองคนจะพาคุณผู้ชมทางบ้านนั้นไปพบกับ Movie Guru Spotlight ของตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอวสานหงสาครับ ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ
เหตุใดพวกมึงกล้าปล่อยให้ลูกกูถูกเด็ดชีพไปต่อหน้าต่อตาพวกมึงทั้งหมดควรตายตามเมงเจ้าสว่างราชเมน แล้วเอามันกับโคตรใส่ตับอย่าให้ผู้ใดเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
คือการมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของพระสุพรรณกัลยาเนี่ยไม่ได้เป็นหลักประกันความมั่นคงของหงสาวดีอีกต่อไปแล้วนะนับแต่สิ้นสงครามยุทธหัตถีแต่ภาพยนตร์นั้นเนี่ย สร้างให้มันมีมิติที่ซับซ้อนไปกว่าประวัติศาสตร์
ประพฤติพระเจ้านันทบุรีในครั้งนี้ ต้องได้รับผลกรรมตอบแทนให้สาสม ข้าจะกรีธาทัพเข้าไปตีหงสาวดี จับเผาหงสาวดี ให้ราบเป็นหน้ากอง
เราจะเห็นการเดินการเดินทัพ ของพระองค์ที่ไกลจากอยุธยาเนี่ยไกลไปถึงหงสาเป็นครั้งแรกที่เราไปเหยียบหงสาแล้วมันได้เกิดการกระทำอะไรเกิดขึ้นในหงสาวดีความเหี้ยมโหดมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยเราจะได้เห็น
พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงได้สังหารเหล่าแม่ทัพนายกองทั้งสิ้นทั้งปวง
ฆ่ากันทั้งกองทัพเชียวหรือ
พระพุทธเจ้าค่ะ
ศึกที่เคยก่อไว้เพราะว่าสงครามมันพัวพันเป็นสิบหลายสิบปีอย่างเงี้ย ยังมีคู่ปรับที่ฟ้าส่งมาคือ สมเด็จพระนเรศ
วาระสุดท้ายของพระเจ้านันทบุเรงเนี่ย เริ่มจากคนที่มีทุกอย่างหมดแล้วมาจบลงที่คนที่ไม่เหลืออะไรเลย
ตโนธรรมราชาไม่ยอมนำทัพลงมาตามพระราชประสงค์พระพุทธเจ้าค่ะ
หาได้มีผู้ใดที่จะปกป้องหงสาวดีไหม
สิ่งที่เคยเคยเป็นของตัวเราเอง อาณาจักรผู้คนความเกรียงไกรในยุคสมัยมันกำลังจะถูกลดทอนลงไป
เหตุใดพวกมึงกล้าปล่อยให้ลูกกูถูกเด็ดชีพไปต่อหน้าต่อตา
ถ้าพระองค์ยังมิประมาณตนก็คงเป็นพระองค์เองนั่นแหละที่จะถูกกุดหัวเส้นเศวตฉัตรเกตุมดีตองอู
กลับไปเลขที่ตองอูทีแรกเนี่ยจะมาสนับสนุนกับอยุธยาเขาจะมาร่วมมือกันเป็นอันดีเพราะหวังว่าพออยุธยาตีหงสาวดีได้ปั๊บตองอูจะได้ขึ้นมาเป็นใหญ่
การศึกก็ย่อมต้องมีการสูญเสีย
จะเกิดเหตุเพศภัยอันใดกับองค์ดำหรือเจ้าคะ
อาตมาก็ยากที่จะตอบได้
ยิ่งตอกย้ำความรักความผูกพันที่สี่ตัวละครตัวนี้มีมาร่วมกันมาตลอดจนโตแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าในบทเนี่ยมณีจันทร์ก็ตั้งครรภ์แล้วทำให้ความรักความผูกพันและสายตาที่พระนเรศมองเราแล้วก็รู้สึกต่อเรามันมีมากกว่าเดิมอีกอะค่ะเราอาจจะไม่เคยได้ยินพระนเรศพูดแบบนี้กับมณีจันทร์ว่า
ชีวิตของมณีจันทร์ก็เป็นชีวิตที่อาจจะผาดโผนนะฮะเอ่อเป็นคู่คิดพระนเรศวรเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่มาถึงตรงนี้เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นแม่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งแล้ว
พระสุพรรณกัลยาไม่ใช่คนดำเนินเรื่องแต่ว่าเป็นจุดชนวนเล็กๆน้อยๆที่เกิดเรื่องราวเรื่องค่อนข้างจะใหญ่ต่อมาเรื่อยๆท่านเคยพูดว่าชีวิตข้าและลูกข้า ถ้าแลกได้ด้วยชีวิตพระนเรศข้าก็ยินดี พอภาคอวสานเราก็จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระสุพรรณกัลยา
จุดหักเหสำคัญของไอ้ทิ้งเนี่ยคือการตายของเลอคินและผมคิดว่าเราจะไม่เห็นไอ้ทิ้งอย่างที่ไอ้ทิ้งเคยเป็นอีกแล้วคนที่มันอยู่อย่างชีวิตมีความหมายนะเพราะยังมีคนรักอยู่เคียงข้างอะไรเงี้ยและวันดีคืนดีคนรักตายไปเนี่ยเขาเปลี่ยนไปยังไง
ผมว่าภาคนี้ทิ้งเองเนี่ยมองพระนเรศวรแล้วเหมือนเหมือนเป็นห่วงพระองค์ท่านมากขึ้นก็คอยคอยทัดทานอยู่เรื่อยทั้งที่ไม่กลัวหัวขาดเลย
พระองค์ควรจะเพลาพระโทสะ ไม่ว่ามันจะหนีไปถึงนรกอเวจีพี่ก็จะตามมันไปให้ถึงที่นั่น
ภาคนี้จะได้เห็นว่าหลังจากยุทธหัตถีทำไมท่านถึงยังไม่หยุดท่านต้องการอะไรท่านต้องการทำเพื่อใครยังจะมีเรื่องราวของที่พระราชมนูซึ่งออกไปกู้หรือไปดูแลสมเด็จพระเอกาทศรสด้วยได้มีโอกาสนั้น ร่วมรบด้วยกันด้วยอะไรเงี้ย
ที่สำคัญก็คือว่า หลังจากนั้นมาเนี่ยตามประวัติศาสตร์เนี่ยเราถือว่าเราว่างเว้นจากศึกมาก็น่าจะเกือบสองร้อยปี
ท่านเห็นคุณค่ามาตลอดในการที่เราคอยอยู่เคียงข้างเป็นเพื่อนคู่คิดท่านไม่ได้มองเราแค่เราเป็นช้างเท้าหลังเท่านั้นเราจะได้เห็นถึง วีรกรรมความเสียสละของทุกๆตัวละครค่ะ
ก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะครับของตำนานสมเด็จพระนเรศวรเพราะว่าจะได้เล่าจบเลยว่าเมื่อกระทำยุทธหัตถีเสร็จแล้วฝั่งพม่าเป็นยังไงฝั่งไทยเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ครับ
ครับ
กลับมาสู่ช่วงที่สามของรายการ Movie Guru แล้วนะครับกับช่วง Digital Home Entertainment ครับผม
โอ้โหเนี่ยประสบการณ์ดูหนัง First Class ของพี่
เป็นยังไงบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
เวลาที่สะดวกของเรา
ดูที่ไหนก็ได้
อุปกรณ์ที่เลือกใช้แล้วแต่เนี่ยพี่มีแท็บเล็ตเดี๋ยวพี่กลับบ้านพี่ดูมือถือจะไปเปิดโน้ตบุ๊กดูได้หมดแต่ต้องมี Wi-Fi นะ
เรียกว่าอยากดูที่ไหนก็ดูได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการเลยนะครับ
ถูกต้อง
การดูหนังผ่าน Wi-Fi ผ่าน Hollywood เอช
แท็บ
ดี ทีวีแบบนี้เนี่ยคือเป็นการดูหนังแบบ
ทีวีเนี่ย
First Class ที่พี่เฮนรี่บอกจริงๆ
ใช
อ่ยากดูที่ไหนก็ดูได้ดูเมื่อไหร่ก็ดูได้และที่สำคัญนะครับ
ถูก ถูก
ความคมชัดของภาพระดับ เอช ดี ซึ่งมาพร้อมกับซับไตเติลภาษาไทยซึ่งขอบอกว่าเคลียร์มากๆซับไตเติลเคลียร์มากๆอือหือ
ใช่คือคือจำเลยล่ะนะแต่ที่แน่นอนอย่าลืมนะปอหนึ่งร้อยหนังดีไม่มีวันเปลี่ยนโดย สามสิบ Movie Blogger ชั้นนำของประเทศไทยโครงการใกล้หมดแล้วนะแต่ตอนนี้เราต้องรีบดูกัน
โอ้โหผมนั่งดูผมไล่ไล่ดูไปเนี่ยผมนั่งไล่ดูไปหลายเรื่องแล้วพี่
เขาบอกหมดสิ้นเดือนเมษาเนี่ย สุดๆไหม
เอ้ยสนุกไอ้ที่เป็นแอคชั่นก็มันมากไอ้ที่เป็นดราม่าก็โอ้โหเศร้าสุดๆเลย
โอ้โหสุด พี่พยายามไล่ดูแต่กลัวดูไม่ทันแต่เอาเป็นว่าจะพยายามเก็บให้มากที่สุด
คุณผู้ชม ต้องรีบดูนะครับผมคุณผู้ชมครับกับ Hollywood เอช
ใช่ครับ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนังดีไม่มีวันเปลี่ยน
ดีที วี โอ้โหเขาอุตส่าห์คัดมาให้แล้วเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเอาละครับกลับมาสู่ช่วง
ใช่
Digital Home Entertainment ของเราดีกว่า
ใช่ครับ
เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่เราจะแนะนำหนังดีที่เคยฉายมาแล้วอ่า
ถูก
วันนี้มีอะไรเอ่ย
สำหรับพี่ พี่เป็นหนังแนวไซไฟ ชอบคีนูรีฟชอบสองพี่น้องวอชอฟสกี้ที่ทำเงินมากกว่าพันล้านกับ The Matrix Trilogy พี่ขอภาคสองกัน The Matrix Reloaded
ตั้งไงมันเป็นยังไงภาคนี้
ภาคนี้มันจะต่อจากภาคที่แล้วจำได้ไหมภาคแรกเอกลักษณ์คืออะไร
เอกก็คือเนี่ยครับหลบกระสุนปุ๊บปุ๊บ
อ่าภาคนี้คือ
ปุ๊บเฮ้ยหยุด
อ่ากระสุนหยุด
หยุดกระสุน เฮ้ยนี่คือสองพี่น้อง
วอชอฟสกี้
วอชอฟสกี้นี่เขามีเทคนิคใหม่ๆมาให้เราดูตลอดเลยนะครับ
เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆที่เรียกว่าหนังสามตอนนี่กวาดเงินไปมากกว่าพันล้านเหรียญทั่วโลก
เพราะฉะนั้นก็พลาดไม่ได้นะครับกับ Matrix ภาคที่สอง
แล้วของปอล่ะ
ของผมวันนี้ครับถ้าพี่เรียกหนังไตรภาคมาเนี่ยผมขอไตรภาคบ้างแต่คนอย่างผมแบบผมชอบหนังแบบแนวแนวสายลับ
อาหาร โอ้
แต่ขอเป็นสายลับ
ความจำเสื่อม
ความจำไม่ค่อยดีจำตัวเองไม่ได้ตลอด
แมตต์เดมอน
แมตต์เดมอนกับ The Bourne
อัลติเมทัม
เป็นภาคสุดท้ายนะครับผมภาคนี้คือถือว่าเป็นบทสรุปเลยคือภาคนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดมาลุยเลย
ใช่ อ๋อใช่เป็นผลงานของผู้กำกับพอลกรีนกราสผู้กำกับคนนี้พี่ชอบมากเป็นคนซึ่งทำหนังสายลับได้เก่งอ่ะแล้วกดดันเก่งบี้กับสถานการณ์
อืม คือเขาหาหาทริคหานู่นหานี่มาทำแบบว่าสรุปทุกภาคแต่ขอ
ใช่
Ultimatum ครับภาคนี้ห้ามพลาดและนี่ครับเป็นภาพยนตร์สองเรื่องนะครับที่เราสองคนหยิบมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันผ่านทาง Hollywood เอช ดี ที วี นะครับตอนนี้ผมว่าเราไปชมตัวอย่างของภาพยนตร์สองเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ ช่วง Digital Home Entertainment สนับสนุนโดย Hollywood เอช ดี ที วี The Matrix Reloaded เป็นเรื่องราวต่อจากภาคแรกที่ Neo ได้กลายเป็น The One อย่างสมบูรณ์แบบทำให้เขาต้องปฏิบัติภารกิจต่างๆเพื่อยุติสงครามตามคำทำนายของเทพพยากรณ์และความเชื่อของ Morpheus ซึ่งจริงๆแล้วเทพพยากรณ์เป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นโดย Matrix ที่แนะนำให้เขาไปหาช่างทำกุญแจเพื่อกลับสู่แหล่งกำเนิดเพื่อแก้ไขปัญหาของสงครามครั้งนี้ให้ได้ก่อนที่สมิธและเครื่องจักรจะเข้าไปครอบครองทุกอย่างทั้งใน Matrix และโลกแห่งความเป็นจริง
The Bourne Ultimatum เป็นการปิดฉากไตรภาคของเจสันบอร์นมือสังหารที่อยากทิ้งอดีตแล้วก็หายไปตลอดกาลแต่เขากลับตกเป็นเป้าหมายอีกครั้งโดยโครงการใหม่ของกระทรวงกลาโหมที่สร้างนักฆ่ารุ่นใหม่ให้มาตามล่าเขาเพราะว่ากลัวเขาจะเป็นภัยคุกคามเมื่อเจสันบอร์นไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วในชีวิตเขาจึงออกตามล่าผู้ที่สร้างเขาขึ้นมาพร้อมทั้งปิดบัญชีทุกอย่างให้สิ้นซากและ Hollywood เอช ดี ที วี ก็เป็นอีกทางเลือกในการเข้าไปเลือกชมหนังในคลังที่ตอบโจทย์การดูหนังเลยครับ ผู้ชมท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอลลีวูด ขีด เอช ดี ที วี ดอท คอม ครับ
ปอครับ คุณผู้ชมครับ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยช่วงสุดท้ายของรายการเรากับ Movie Guru Highlight นะครับ กับการพาท่านไปพบกับเรื่องราวซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์แบบสดสดร้อนๆครับ
จากวงการฮอลลีวูดแล้วก็วงการภาพยนตร์ของทั่วโลกนะครับสัปดาห์นี้เรามีสกู๊ปรวบรวมความเคลื่อนไหวของวงการภาพยนตร์มาฝากกันไปติดตามชมกันดีกว่านะครับว่าจะน่าสนใจกันแค่ไหนกับช่วง Movie Guru Highlight ครับ
ช่วง Movie Guru Highlight สนับสนุนโดย Acer หายไปนานเลยนะครับสำหรับหนังไซไฟชื่อดังเอเลียนที่กำลังถูกปัดฝุ่นนำมาสร้างใหม่ เป็นภาคที่ ห้า แล้วนะครับ โดย Neill Blomkamp ผู้กำกับจาก District ไนน์ และ Chappie ซึ่งเขาตั้งใจว่าจะเล่าเรื่องต่อจากภาคที่ หนึ่ง และ สอง แต่ไม่ได้มองข้ามเนื้อหาในภาคที่ สาม และ สี่ แถมยังลองตั้งชื่อที่จะเรียกเสียงฮือฮาไว้ด้วย ความน่ากลัวและความสยดสยองของเอเลี่ยนจะเรียกเสียงฮือฮาได้ขนาดไหน หรือนักแสดงคนเดิมซิกอร์นีย์ วีเวอร์จะกลับมาพร้อมกับคนอื่นๆ หรือไม่ มาลุ้นกันนะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้วางแผนไว้ว่าจะฉายในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับ ส่วน Independence Day ภาค สอง จะกลับมาฉายอีกครั้งหลังจากที่หายไปนานถึง ยี่สิบ ปี สำหรับภาคแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า แปดร้อย ล้านเหรียญทีเดียว ซึ่งภาคนี้จะไม่มีวิล สมิธมารับบทเป็นกัปตันสตีเฟน แต่นักแสดงชุดเดิมไม่ว่าจะเป็นบิล พูลแมน เจฟ โกบลัม และวีวากา เอ ฟ็อกซ์ จะกลับมาแสดงพร้อมกับนักแสดงรุ่นใหม่อย่างเลียม เฮมสเวิร์ธ โดยผู้กำกับคนเดิมโรแลนด์ เอเมริกยังคงมาสานต่อความยิ่งใหญ่ที่วางแผนฉายประมาณกลางปี สองพันสิบหก นี้ และใครที่คิดถึงเจสันบอร์นในบทบาทการแสดงของแมตต์เดมอนใน Bourne sequel จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเช่นกันในปีหน้า โดยเขาจะรับหน้าที่เขียนบทร่วมกับผู้กำกับคู่บุญพอลกรีนกราสด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับหนังใหญ่อย่าง Indiana Jones ภาค ห้า ก็กำลังอยู่ในระหว่างการวางแผนสร้างเช่นกัน ใครคิดถึงเรื่องไหนก็ติดตามข่าวกันได้นะครับ
ค่ายการ์ตูนดังอย่าง Walt Disney ยังคงเดินหน้าไม่หยุดกับการนำเทพนิยายหรือการ์ตูนคลาสสิกมาสร้างเป็นภาพยนตร์ที่มีนักแสดงจริงๆมาถ่ายทอดเรื่องราว อย่างเรื่อง Alice in Wonderland ที่ประสบความสำเร็จกับรายได้ทั่วโลกมากกว่าพันล้านเหรียญ จึงมีการสร้างภาค สอง ตามมาในชื่อ Alice in Wonderland Through the Looking Glass โดยเปลี่ยนผู้กำกับเป็นเจมส์โบบินผู้กำกับตัวการ์ตูนหรรษาเรื่อง The Muppets แต่นักแสดงนำยังคงเดิมจากภาคแรก โดยวางว่าจะฉายประมาณกลางปี สองพันสิบหก ครับ ส่วนโฉมงามกับเจ้าชายอสูรหรือ Beauty and the Beast ก็ประกาศนักแสดงนำพร้อมหน้านำโดยเอมมาวัตสันในบทเบลโฉมงาม ส่วนเจ้าชายอสูรก็คือแดนสตีเวนนักแสดงจากซีรีส์ดังดาวตันแอบบี้ แล้วก็ยังมีลุคอีแวนส์มารับบทแกสตองหนุ่มหล่อหลงตัวเองที่เป็นตัวร้ายในเรื่อง เรื่องนี้จะเริ่มถ่ายทำเดือนพฤษภาคมนี้ และก็วางแผนว่าจะกำหนดฉายประมาณต้นปี สองพันสิบเจ็ด ครับ นอกจากนั้นดิสนีย์ยังเล็งไปที่เรื่องดัมโบ้ช้างน้อยหูใหญ่ที่บินได้ ดาราดังของคณะละครสัตว์ จะนำมาสร้างโดยผสมผสานระหว่างคนแสดงจริงและเทคนิค ซี จี ไอ โดยการกำกับของทิมเบอร์ตัน ตามมาด้วยเรื่องมู่หลาน วีรสตรีผู้กล้าที่ปลอมตัวเป็นชายเข้าร่วมกับกองทัพแทนบิดาผู้ชรา ก็กำลังถูกวางแผนในการสร้างเช่นกัน ไม่รู้ว่านักแสดงจะเป็นนักแสดงเอเชียหรือเปล่านะครับ ที่จะมารับบทสำคัญในเรื่องนี้ แล้วก็ยังมีเรื่องวินนี่เดอะพูคุณหมีภูและผองเพื่อน ที่จะได้มาเจอกับเพื่อนมนุษย์ของพวกเขาในรูปแบบหนังที่มีคนแสดงจริงๆเช่นกันครับ
คุณผู้ชมครับปอครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าหมดเวลาแล้วกับรายการ Movie Guru วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ V Hotel ครับ
ขอขอบคุณเสื้อผ้านะครับจากวอนดัชนะครับและที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเราครับ
สำหรับแฟนๆรายการและคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะติดตามรายละเอียดของกิจกรรมพร้อมทั้งรายละเอียดของภาพยนตร์กับเราสองคน สามารถเข้าไปใน Facebook ยู อาร์ แอล ข้างล่างนี้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมครับติดตามชมพวกเราสองคนได้ในรายการ Movie Guru ทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง สาม SD ช่อง ยี่สิบแปด แห่งนี้ครับ เพราะเราจะช่วยให้คุณดูหนังเก่งขึ้นสวัสดีครับ
เก่งขึ้นสวัสดีครับ